สวัสดีครับ วันนี้เอกไชโยโชกันนะครับ เราก็จะมาคุยกันเรื่อง การเลือกซื้อปืน กระบอกแรกกันนะครับ การเลือกซื้อปืนกระบอกแรก เราต้องดูนะครับว่า เราเนี่ยชอบปืนแบบไหน ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ เราต้องมีสิ่งแรกที่เราต้องมีนะครับ คือเงินนะครับ เงิน เงินที่จะนำไปซื้อปืนนะครับ ซื้อปืนกระบอกแรก บางท่านก็ซื้อได้ กระบอกเดียวนะครับ แล้วก็คิดว่าจะ ตกทอดมรดกให้กับลูกหลานกัน ไปในภายภาคหน้านะครับ ก็ เราก็ไม่แนะนำกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เหล็กทั้งกระบอก นะครับ แบบนี้ อ่า เรียกกันง่ายๆนะครับ พลาสติก เอ่อ พลาสติกนะครับ ข้างบนเป็นเหล็กสแตนเลส ตัวนี้ก็ เป็นพลาสติกนะครับ เขาเรียกโครงโพลิเมอร์นะครับ ก็บ้านเราก็เรียกพลาสติกนี่เลยครับ เรามาดู ระบบการทำงานกันดีกว่านะครับว่า เรา จะเลือกปืนสักกระบอกหนึ่งเนี่ย ระบบการทำงาน ของอาวุธปืนนะครับ ที่เรา เลือกใช้เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ มาดูที่ปืนลูกโม่ก่อนนะครับ บางคนบอกว่า ไม่เคยมีปืนเลย ถ้าเกิดท่านไม่เคยมีปืน ไม่เคยรู้จัก หรือว่าเล่นปืนมาก่อนนะครับ เขามักจะแนะนำให้เล่นปืนลูกโม่นะครับ หนึ่งคือ ปืนลูกโม่ใช้งานง่ายนะครับ หยิบขึ้นมาเปิดโม่นะครับ ใส่ลูก ใส่ใส่ใส่เข้าไปครบ ปิดกลับมานะครับ ยิงได้เลย นะครับ เราสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ปืนลูกโม่นะครับ เป็นปืนระบบ double single นะครับ เราจะยิงแบบ double แบบนี้ก็ได้นะครับ ชักขึ้นมาแล้วก็ยิง หรือว่าซิงเกิลนะครับ single action คือการง้าง นกขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ ยิง โอเค บางคนแนะนำให้กับผู้หญิงใช้นะครับ แต่ผมมองว่า คุณต้องปรับแต่งปืนนิดหน่อยครับ ถึงไกซิงเกิลเนี่ย มันจะเบา แต่ไก double นะครับ สิบ สิบสอง เอ้า สิบสอง นะครับ สิบสอง บางคนบอกว่าขึ้นลำไม่ไหว ใช้อย่างนี้เอา นี่ก็ก็หนักพอกันนะครับ ก็หนักพอกันนะครับ เวลาเราใช้ในชีวิตจริงนะครับ ปืนลูกโม่ ท่านสามารถใส่ลูก ทิ้งไว้ได้นะครับ เป็นปีนะครับ แต่ท่านคอยตรวจเช็คนะครับ ช่องโม่นะครับ อย่าให้มีน้ำมันนะครับ เช็ดให้แห้งนะครับ ไม่เช่นนั้นลูกของท่านอาจจะด้าน อาจจะ อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ เพราะว่า ช่องโม่เนี่ย มันชื้นนะครับ ช่องโม่มันชื้น ท่านต้อง เช็ด ช่องโม่ให้แห้งนะครับ แล้วก็ใส่ใส่กระสุนเข้าไปนะครับ แล้วก็ปิด ท่านสามารถเก็บไว้ได้เป็น ปีๆนะครับ เป็นสิบสิบปีเลยก็ได้ครับ บางท่านไม่ได้ใช้เลย สองปีสามปี หยิบขึ้นมาดูทีนึงครับ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ใช้งานได้เลย ใช้งานง่ายมากนะครับ ใช้งานง่ายมาก แบบนี้นะครับ กาย single double single นะครับ double แบบนี้นะครับ แล้วก็ซิงเกิลแบบนี้นะครับ ซิงเกิล สามารถใช้งานได้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่าย อันนี้ คือปืน magazine นะครับ นี่คือปืน magazine นะครับ ท่าน ก็สามารถ ใช้งานได้ง่ายเหมือนกันนะครับ ปืนรุ่นที่มีนกแบบนี้ครับ เป็นระบบปืนรุ่นใหม่เนี่ย เป็นระบบ ซิง double single นะครับ double นะครับ ท่านสามารถ ยิงได้เลยนะครับ double ง้างนกขึ้นมา แล้วก็ยิงนะครับ หรือท่านจะ ง้างนกแบบนี้นะครับ แล้วก็ ยิงแบบนี้นะครับ เอ่อ การทำงานก็คือ ปืน magazine ท่านต้องนำกระสุน ใส่ไปใน magazine แบบนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ การที่ท่านจะใช้งานนะครับ ท่านต้องขึ้นลำนะครับ ท่านต้องขึ้นลำ ขึ้นลำ พอท่านขึ้นลำแบบนี้นะครับ นกก็จะง้าง อยู่ใน โหมด Single Action นะครับ ท่านสามารถ เหนี่ยวไกได้เลยนะครับ ท่านสามารถเหนี่ยวไกได้เลยนะครับ ลูกต่อไปก็คือ ปืนก็จะ หันอย่างนี้นะครับ ท่านก็สามารถ เหนี่ยวไกได้ อีกลูกหนึ่งครับ ก็คือแบบนี้คือปืนอัตโนมัตินะครับ ปืน แบบนี้นะครับ แมกกาซีนแบบนี้นะครับ จะมี safe มี safe มาให้นะครับ หรือคันลดนกนะครับลดนก แบบนี้นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวลั่นนะครับ เพราะว่า ปืนพวกนี้นะครับ เขาจะทำการ safe มาอย่างดีครับ ตัวนี้คือ Beretta พี เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ ดูนะครับ ดูที่เข็มนะครับ พอกดกดเนี่ยครับ เข็มมันจะกระดก มุบหายไปนะครับ และนกมันก็จะฟาดไปแบบนี้นะครับ ไม่มีโอกาสลั่นนะครับ เหนี่ยวไกได้ทั้งวันนะครับ แบบนี้เข้า safe ไว้นะครับ อ่าแล้วก็ดัน safe ขึ้นนะครับ ท่านที่จะพก คิดว่าจะพก แล้วจะเหมือนปืนลูกโม่นะครับ ท่านขึ้นลำไว้เลยนะครับ ท่านขึ้นลำไว้นะครับ ขึ้นลำชึบแบบนี้นะครับ ขึ้นลำไว้นะครับ มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงนะครับ อ่า ถ้าเกิดท่านจะพกท่านขึ้นลำไว้อย่างนี้นะครับ safe ครับ นกลงมานะครับ และให้ท่านดันขึ้นไปนะครับ ดันขึ้นไปปลด safe ไว้นะครับ ถามว่า เอ้า กระสุนอยู่ในรังเพลิงแล้ว ถ้าเกิดปืนร่วงตกหล่นนะครับ ปืนมีโอกาสลั่นไหม ไม่มีนะครับ ถ้าเกิดปืนร่วงลงไปนะครับ ปืนรุ่นนี้นะครับ ปืนรุ่นใหม่ๆนะครับ จะมีสมอล็อกเข็มนะครับ ปืนไม่สามารถลั่นได้นะครับ มันจะล็อกเข็มไว้นะครับ ถ้าเกิดตัวนี้นะครับ ไม่ไปดันนะครับ ตัวนี้ไม่ต้อง ถ้าเกิดตัวนี้นะครับ กายเนี่ย ถ้าเกิดเราง้างกายนะครับ ง้างกายเนี่ย สมอล็อกเข็มจะขึ้นนะครับ อ่า ไม่เห็น ไม่เห็น อ่า เห็นไหมครับ สมอล็อกเข็มมันจะขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำให้เราเหนี่ยวไกได้นะครับ ถ้าเกิดสมอตัวนี้ไม่ขึ้นมานะครับ ปืนไม่สามารถลั่นได้นะครับ ถ้าเกิดท่านพกในลักษณะนี้นะครับ มีลูกอยู่ในรังเพลิงหนึ่งนะครับ สิบเจ็ด ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ เมื่อกี้เราขึ้นลำไปแล้ว อ่า ลูกเหลือสิบหกเราใส่ไปเป็นสิบเจ็ด ใส่ไปปุ๊บ สิบเจ็ดบวกหนึ่งนะครับ เท่ากับว่าเราพกสิบเจ็ดบวกหนึ่ง ถ้าเกิดสิบห้าก็เป็นสิบห้าบวกหนึ่งนะครับ พอมีเหตุชักขึ้นมาครับ ยิงได้เลย อ่า ยิงได้เลยนะครับ ยิงได้เลย ไม่ต้องห่วงนะครับ ยิงได้เลย บางท่าน บางท่านนะครับ เซฟไว้ ชักขึ้นมา พอมีเหตุนะครับ วินาที ฉุกเฉินนะครับ วินาทีสำคัญในชีวิตท่านนะครับ ชักขึ้นมาครับ safe ไว้ครับ เหนี่ยวไกครับ ไม่ได้ครับ กระชากครับ อ่า กระชากครับ แสดงว่าอ้าวคือ ปืนใช้ไม่ได้อ้าวพอกระชากปุ๊บ ลูกออกไปแล้วนะครับหนึ่งนัดนะครับ หายไปแล้วเข้ามา ยังตกใจอยู่นะครับ กระชากอีกครั้งหนึ่ง อาจจะโดนลูกโม่ยิงไปสามทีเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านทำเช่นนี้นะครับ นี่ครับ safe มีหน้าที่ไว้แค่ลดนกพอครับสำหรับผมนะครับลดนกพอครับ ขึ้นไว้เลยครับ แล้วก็เสียบไป ปึ๊บ ยังไงก็ไม่ลั่นนะครับนี่ครับเพราะว่ามันเป็นกาย กายเหมือนปืนลูกโม่นะครับ นัดแรกคือ double นะครับ ง้างกายหนักพอสมควรครับหนักพอสมควร ไม่ต้องกลัวลั่นนะครับใช้งานง่ายนะครับแบบนี้ท่านขึ้นลำไว้อ่ามีกระสุนอยู่ในรังเพลิง ปึ๊บถ้าเกิดท่าน อ่าขึ้นลำปุ๊บ เห็นไหมครับโชว์ครับโชว์ ท่านขึ้นลำ กระสุนอยู่ในรังเพลิง โชว์นะครับ หรือว่าท่านจะ อ่า ดูสักหน่อยมีลูกไหมอ่าโอเคนะครับ ทำแบบจอห์นวิกนะครับ ก็ดูสักหน่อย อ๋อจอห์นวิกก็ทำจอห์นวิกก็ทำ ก็ทำไงชึกอย่างนี้อ่ะ ก็ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้ อันนี้นะครับระบบ เข็มพุ่งนะครับ ตัวนี้เป็นระบบเข็มพุ่ง ระบบเดียวกับก๊อกนะครับ ระบบเหมือนก๊อกนะครับ ขึ้นลำ ปึ๊บ เพลินขึ้นลำชึบ ไม่มี ไม่มีนกง้างโชว์นะครับ ต้องอาศัยดูนะครับ ดูตรงนี้นะครับถ้าเกิดมันกระดกก็คือมีลูกอยู่ ดูที่ช่องนี้ มีลูกอยู่นะครับ ก็โอเค เราก็สามารถ ยิงได้นะครับยิง แต่ถามว่า ท่าน ท่านกล้าไหม อ้าวสมมุติว่าก๊อกนะครับบางคนบอกว่าก๊อกเนี่ย ขึ้นลำ ขึ้นลำทิ้งไปเลย ไม่เหนียว ไม่ลั่นนะครับ ไม่เหนียวไม่ลั่น ก็ ก็เหมือนกันหมดนะครับลูกโม่ ไม่เหนียวไม่ลั่น single action ไม่เหนียวไม่ลั่น ซิก พี สามหกห้าครับไม่เหนียวก็ไม่ลั่น เหมือนกันนะครับ แต่ พี สามหกห้า เข้า safe ได้นะครับ เหนียว ไม่ได้ครับ มี safe ตัวนี้มี safe ไว้ให้นะครับ มี safe นะครับ ไม่ขึ้นลำ safe ไม่ได้นะครับ แต่ระบบของ SIG เนี่ย ขึ้นลำก็คือ เข็มง้างสุดนะครับ พร้อมปล่อย เข็มง้างสุดนะครับ พร้อมปล่อย คือง้าง สุดเลย พร้อมปล่อย ในชีวิตจริงนะครับ การใช้งานนะครับ ถ้าเกิดท่านพกไม่ขึ้นลำนะครับ ไม่ขึ้นลำไว้นะครับ ท่านจะใช้งานท่านต้อง ขึ้นลำก่อนครับ ขึ้นลำก่อน ท่านต้องขึ้นลำก่อนครับ ช่วง ช่วงเวลาแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว ขึ้นลำหนึ่งวิ ไม่ถึงครับ ขึ้นลำ นะครับ ขึ้นลำง่ายครับ ปึ๊บ บางท่านบอกว่า ขึ้นลำไว้เลยครับ ถ้าท่านพกนะครับ มีนะครับสองหนังนะครับ สองหนังแบบนี้นะครับ เวลาพกไปนะครับ มันก็จะงอไปงอมาอย่างนี้ ถ้าเกิดมันงอเข้าไปอย่างนี้นะครับ งอเข้ามาอย่างนี้นะครับ กับ มีคลิปนะครับ มีคลิปอย่างเงี้ย มีคลิปให้ชมนะครับ ลองไปเปิดหาชมดูได้นะครับ พี่ทหารนะครับ พี่ทหารที่เป็น ชาวต่างชาตินะครับ ชาวต่างชาติ เขามาถึงเขาก็ปุ๊บขึ้นลำปั๊บ แล้วก็เสียบ เข้าไว้ที่ เอวนะครับ ก็ลั่นใส่ขาไปนะครับ แต่เกิดท่านจะขึ้นลำนะครับ ผมแนะนำนะครับ ขึ้นลำแล้วใส่ซองก่อนนะครับ แล้วก็ท่านคอยไปเหน็บนะครับ เพราะว่า จะปิดไกด์ช่วงนี้นะครับ ปิดไกด์ช่วงนี้นะครับ ก็ ดูระบบการทำงานกันนะครับ ก็ อยากได้แบบแบบนี้นะครับ ไม่มี หงอนนะครับ ให้ตามพุงนะครับ ไม่มีหงอนให้ตามพุงนะครับ แบบนี้นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่มีหงอนให้ตามพุงนะครับ พกได้นะครับ เล็ก สั้น ผมชอบมากเลยครับตัวนี้ ปืนสั้นเนี่ยครับ ดีนะครับ ความสั้นของเขาทำให้เราพกง่ายนะครับ พวกก๊อกยี่สิบหก พวก พี สามหกห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาด compact นะครับ ลำกล้องสี่นิ้ว พกพานะครับ พกพา สะดวกนะครับ แต่จะใหญ่หน่อยนะครับ เวลาพกด้านหน้าก็จะ ค้ำๆหน่อยนะครับ ก็ไม่มากครับ ไม่มาก ก็พอรับได้ คือขนาด compact ถ้าเกิดเป็น full size ก็จะยาวออกมาประมาณนิ้วนึงก็ ตัวนี้ compact เทียบเท่ากับ ขนาดใกล้เคียงกับก๊อกสิบเก้านะครับ <coughs> ถ้าเกิด full size ก็เป็นก๊อกสิบเจ็ด ก๊อกสิบเจ็ดก็จะยาวไปอีก ลำกล้องห้านิ้วนะครับ พวก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ตัว พวกโค้นพวก ตัวเต็มนะครับ ตัว full size นี่ก็จะ ยาวนะครับ เอ่อ เราพูดถึง หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แล้ว ก็เราก็ พูดกันต่อเลยนะครับ ปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ผมไม่มีให้ท่านดูในวันนี้นะครับ ปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งคือปืนระบบปฏิบัติการ ซิงเกิลนะครับ การใช้งานของเขาคือ ท่านจะต้อง เสียบแม็กเข้าไปนะครับ แล้วก็ขึ้นลำ ปืนจะอยู่ในโหมด single action นะครับ ท่านถึงจะยิงได้ พอท่านขึ้นลำแล้ว นะครับ ท่านลดนกครับ ลดนก แต่ถามว่า เวลามีเหตุ มีเหตุวินาที สำคัญนะครับของชีวิตท่านนะครับ นาทีสำคัญนะครับ ท่านจะ ง้างนก มัน มันลำบากครับ บางท่านบอกว่า อยู่ในซองเลย อยู่ในซองเลย เอามือจับง้างตั้งแต่ในซองเลย แล้วค่อยชักขึ้นมา บางท่านก็บอกว่าชักขึ้นมา แล้วขึ้นลำ บางท่านก็บอกว่า ชักขึ้นมาแล้วง้างนก ก็แล้วแต่ท่านจะจะสะดวกนะครับ แล้วแต่ท่านจะสะดวก แต่ผมว่า ท่านพก แบบไม่ขึ้นลำดีกว่านะครับ ท่านฝึกเอาคือชักขึ้นมา ชักขึ้นมาขึ้นลำ แล้วมือประกบแล้วยิงนะครับ เหมือนกับ พวก ทหารตำรวจเขาฝึกฝนกันนะครับ เราก็ ฝึกฝนได้นะครับ เราฝึกฝนได้ พวกนี้เราฝึกฝนกันได้นะครับ บางท่านก็โอ้เตรียมตัวพร้อม นะครับ จริงๆแล้วอาวุธปืนนะครับก็ถ้าเกิดท่าน ขึ้นลำไว้ท่านยิงง่าย มากเท่าไหร่นะครับ ท่านก็มีโอกาสที่จะ เข้าคุกนะครับ มีโอกาสที่จะเสียเงินนะครับ เงิน ของท่านก็จะไหลออกจากกระเป๋าง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับ ในในความคิดของผมนะ ในความคิดของผมนะครับก็คือ ท่านอาจจะต้อง สูญเสียเงินได้ง่ายนะครับ ชักปุ๊บ ชักปุ๊บมาเหนียว ตู้ม นะครับ ใน ในอีกแง่หนึ่งนะครับอาจจะเป็น ข้อได้เปรียบนะครับการการเอาชีวิตป้องกันตัวนะครับเอาชีวิตรอดนะครับจากสถานการณ์ฉุกเฉินได้นะครับ แต่ในอีกแง่หนึ่งก็จะ อย่างที่ผมว่าไว้นะครับถ้าเกิดท่านอารมณ์ร้อนนะครับท่านชักปืนขึ้นมาแล้ว ยิงไปทางที่บุคคลที่ท่านไม่ไม่พอใจนะครับหรือ คู่อริของท่านนะครับท่านก็อาจจะ เสียเงินหรือว่าสูญเสียอิสรภาพไปได้ง่ายนะครับโดยง่ายนะครับ อันนี้ก็ลองลองเลือกกันดูนะครับ ลูกโม่นะครับ ใช้ง่ายครับ double single แต่ข้อเสียของเขาคือ จุลูกได้น้อยนะครับ เต็มที่นะครับให้สองสองเลยนะครับไม่เกิน สิบ สองนัดเลยอ่ะ ผม เห็นเทารัฐมีสิบนัดนะ แต่ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดจะมีอยู่รุ่นหนึ่งของสมิธเนี่ย สองสอง สิบสองนัดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเห็นว่าลูกมันเยอะเหมือนกัน กับ ตัวเล็กแบบนี้นะครับ ตัวเล็กแบบนี้นะครับ ใส่แมกกาซีนนะครับ สิบสองนัดนะครับ แบนบางพกพาสะดวกนะครับ ยังไม่หมดนะครับ สวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ยังไม่หมดนะครับท่านสนใจท่านใดสนใจก็ ไป ตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้นะครับ ว่าท่านมีสิทธิ์ซื้อไหมถ้าเกิดไม่มีก็ ให้ญาติพี่น้องครับ ก็ซื้อไว้ก่อนนะครับซื้อไว้ก่อน ก่อนที่มันจะหมดนะครับห้าปีห้าปีสามารถโอนได้นะครับ แบบนี้นะครับ พกง่ายครับไม่ค้ำพุง ถ้าเกิดท่านต้องการปืนที่เป็น มรดกนะครับมรดกให้กับลูกหลานท่านก็เลือกปืนที่เป็นเหล็กทั้งตัวนะครับ อ่าอย่างเช่น ซี แซด เจ็ดห้า Compact ที่เป็นเหล็กล้วนนะครับตัวนั้นนะครับจับกระชับมือนะครับ ลำกล้องสั้นกว่านี้หน่อยนึงนะครับ ก็ ตัวนั้นดีนะครับ ตัวนั้นดี ผมยังอยากได้นะครับ แต่เขาจะมีหงอนตรงนี้ครับ ตามพุงนะครับ เวลา เวลาพกพานะครับ ไปไหนมาไหนนี่ตามพุงนะครับ ตัวนี้ไม่ตำนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ตำนะครับ ถือว่า ใหญ่พอสมควรนะครับ ไม่ตำนะครับ ซี แซด ตำนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ตามพุงท่านแน่นอนครับ ถ้าเกิดท่านเป็นคนมีพุงนะครับ ก็ ก่อนที่จะเลือก ท่านก็ต้องดูก่อนนะครับ ว่าทุนทรัพย์ท่านมี แค่ไหนนะครับ แบบนี้นะครับ สวัสดิการตอนนี้นะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แบบนี้ สวัสดิการ สองหมื่นแปดพัน หน่อยๆนะครับ ไม่แน่ใจตีซะ สองหมื่นเก้าพัน แล้วกัน ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นมือสองก็ต้องมีสภาพนี้ก็ต้องมีสัก สามหมื่น กลางๆถึงสี่หมื่นนะครับ ตามสภาพนะครับ สี่หมื่นปลายๆ แล้วแต่สภาพนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสมิธ รุ่นใหม่นะครับ หน้าร้านราคาหน้าร้านนะครับ ก็ต้องมีที่ แปดหมื่น ขึ้นนะครับ สวัสดิการก็ต้องมีที่ หกหมื่น กว่า เจ็ดหมื่น นะครับ ก็ลองลองเลือก เลือกดูนะครับ แต่ก๊อกพวกก๊อกพวกเทารัสนะครับ ผมก็เห็นอยู่นะครับ ดูใน เว็บ เว็บกันเทคนิคนะครับ กันอินนะครับ เว็บกันอินนะครับ ก็ อยู่ที่ หกหมื่น กว่าๆนะครับ ร้านแสงทองหรือร้าน อีกร้านหนึ่งร้านอะไรผมจำไม่ได้แล้ว ก็ลองลองไปเปิดดูกันนะครับ ส่วน ปืนตระกูลหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับผม ผมแนะนำให้ท่านซื้อเป็นกระบอกที่สองที่สามนะครับ ถ้าเกิดกระบอกแรกก็ ประมาณนี้ครับ ซื้อปืนตลาดก่อนนะครับ ปืนที่ติดตลาด ซี แซด เจ็ดห้า Compact ปืนที่ติดตลาดนะครับก๊อก ปืนที่ติดตลาดนะครับ ปืนตลาด มีข้อเสียตรงไหนนะครับ เราสามารถรู้ได้นะครับ รู้ได้เลยว่าก๊อกเนี่ย เจนหนึ่ง เจนสอง เจนสาม เจนสี่ ตอนนี้ถึงเจนห้าแล้ว มีข้อเสียตรงไหนบ้างนะครับ พี เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ ตัวนี้นะครับ มีข้อเสียที่เดียวครับ ที่ไกด์รอด ท่านที่ซื้อมาใหม่นะครับ หยอดกาวหัวท้ายเลยครับ กาวร้อนนะครับ ใช้กาวร้อนหยอดหัวท้าย จบเลยครับ กระบอกนี้ ซื้อตั้งแต่ปีห้าสามครับ สิบปี ไกด์รอด ยังเป็นไกด์รอดเดิมอยู่นะ ไกด์รอดเดิมอยู่ ไม่มีปัญหานะครับนี่ครับ ไกด์รอดยังเป็นไกด์รอดพลาสติกอยู่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ มี guide rod ก็มี guide rod สองชั้นนะครับ guide rod ที่เป็นของ พี เอ็กซ์ โฟร์ เลยก็มีนะครับ ก็มี แต่แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็มีจำหน่ายครับ ก็มีจำหน่าย แต่ไม่ไม่ได้ผมไม่ได้จำหน่ายนะครับ เราไปสอบถามร้านเอานะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ปืนนี่ผมแนะนำให้เป็นปืนกระบอกที่สองที่สามดีกว่านะครับ ปืนมรดกเนี่ยผมแนะนำเลยครับ ซี แซด เจ็ดห้า Compact เหล็กทั้งกระบอกนะครับ กันสนิมเอาหน่อยนะครับ แต่พวกนี้นะครับก็อยู่กันไปนะครับ สามสิบสี่สิบ ปีนะครับ ผมว่ามันไม่พังง่ายๆนะครับ ตัวนี้มี มีโครงขายนะครับ ตัวนี้ สามารถเปลี่ยนที่จะเปลี่ยนตัวนี้ได้นะครับ ปืนรุ่นใหม่ๆนะครับ สามารถเปลี่ยนโครงตัวนี้ได้แล้วนะครับ อย่างก๊อกเนี่ยครับ ก็ ก็ดีนะครับ ปืนเขาดีครับ ปืนเขาดี ตัวนี้นี่ เอ๊ ตามสนามยิงปืนนะครับ เนี่ย เขาใช้ตัวนี้ครับ ในการให้เช่านะครับ ในการให้เช่า คนหนึ่งก็ มาเช่ายิง ซื้อลูกหนึ่งกล่องก็ ก็ ก็ยิงหมดนะครับ ยิงหมดกล่องนะครับ เพราะ ที่บ้านไม่มีปืนก็ไม่รู้จะเก็บกระสุนไปไว้ทำไมนะครับ ก็ ก็ยิงกันไปห้าสิบนัด วันหนึ่งก็ประมาณสัก สอง สองท่าน เอาหนึ่งท่านก็พอนะครับ หนึ่งท่าน วันละ วันละห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็อยู่มาเป็นสิบปีท่านก็ ลองคิดดูครับ ถั่ววันละห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ มันก็ทนได้นะครับ ก๊อกพวกเจนแรกๆนี่ก็ยังอยู่นะครับ เจนหนึ่ง เจนสองนี่ก็ยังอยู่ทั้ง ในสนามยิงปืนเยอะแยะนะครับ ที่มีให้เช่านะครับ ในสนามยิงปืนก็เป็นปืนพวกนี้นะครับ เรื่องความทนทานไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้นะครับผมเพิ่งบริจาคปลอกลูกปืนไปครับ ให้กับวัดนะครับ รอพระประธานในโบสถ์นะครับ ผมบริจาคปลอกลูกปืนไป สี่โลเจ็ดนะครับ ก็ไม่เคยติดขัดไม่เลือกกระสุนไม่อะไรสักอย่างนะครับ ไม่มีครับ เลือกกระสุนไม่มีครับ ลูกซ้อมลูกจริง ยี่ห้อไหนก็ยี่ห้อไหนก็ พอใส่เข้าไปก็ ก็ไม่เหลือนะครับ หมด หมดเลยนะครับ เคี้ยวไม่เลือก อย่างพวกนี้ครับก็คิดดูนะครับ ปืน เป็นทะเบียนขึ้นนะครับเนี่ย ตั้งแต่ปีหนึ่งแปดแสดงว่ามันต้องเข้ามาก่อนปีหนึ่งแปดเนี่ยนะครับ ลูกโม่นะครับ ก็ สี่สิบปีได้นะครับเนี่ยสบายสบายครับสี่สิบปี ก่อนสี่สิบปีนะมันก็เนี่ย ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับใช้งานได้ปกติ ก็ลองเลือกดูนะครับเลือกดู ถ้าเกิดปืนสนใจปืนลูกโม่ก็ ก็ลองเลือกดูเทารัสก็ได้ครับราคาก็อยู่ที่ สี่หมื่นหน่อยๆ สี่หมื่นสอง สี่หมื่นสาม อะไรประมาณนี้ครับ ก็ลองลองสอบถามร้านดูนะครับปืนเทารัสก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็ซื้อมาใช้ซื้อมาป้องกันชีวิตและทรัพย์สินได้นะครับ อ่าวันนี้เอกไชโยโชกันก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากไว้ให้ คิดกันนะครับว่า ถามใจตัวเองครับท่านต้องการแบบไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม